ตัวเลขของแต้วเนาะค่ะก็มีที่มาที่ไปก็คือตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกเนาะค่ะเพิ่นไปบอกว่าบ่ต้องเสียใจดอกจังใดก็สิให้เขาคือเก่าสิบ่ให้ศาลของเพิ่นนี่เงียบเหงาเนาะค่ะเพิ่นก็บอกกับแต้วว่าจังซี่เพิ่นไปเข้าฝันก็จ้างตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกตัวเลขของแต้วเนาะค่ะไปบอกเนาะค่ะก่อนแต้วสิเดินทางมาเพิ่นไปบอกเลขก็คือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ท่าน เอ้ยทั้งห้องกับเมื่อยบ่แห้งเมื่อยทั้งกองยาว ในใจแม่มันก็อยากลุกขึ้นเต้นพู้นแหล้ว
เต้นได้เต้นแล้ว
<laughs> เอาเนาะค่ะเมื่อหันแม่ร่างปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็คือ3ตัวหรือ2ตัวเนาะค่ะแต่ก็ให้ตามคำมั่นสัญญาเนาะค่ะว่าค่ะตัวเลขแต้วเข้า3ตัวตรงหรือว่า2ตัวตรงเนาะค่ะแต้วสิมาแก้บนอยู่ศาลตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะแต้วก็ได้ทำตามศรัทธาที่ FC เนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ เรื่องบอกเรื่อง <laughs> เอาสิเว้าแบบฟ้าวๆเนาะค่ะ เพราะว่า ไอ้ตัวเลขของแต้วเนาะค่ะก็มีที่มาที่ไปก็คือตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกเนาะค่ะเพิ่นไปบอกว่า บ่ต้องเสียใจดอกจังใดก็สิให้เขาคือเก่าสิบ่ให้ศาลของเพิ่นนี่เงียบเหงาเนาะค่ะเพิ่นก็บอกกับแต้วว่าจังซี่เพิ่นไปเข้าฝัน แล้วก็มีเลขยายของแต้วเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่า ยามมื้อเช้า อันไอ้กูก็ได้ไปบอกมึงอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็ไปบอกตามความฝันล่ะเพิ่นก็ไปบอกอีหยังก็95แต่มันก็94เนาะค่ะเพิ่นก็ไปบอกมื้อจ้อๆก็บ่ได้ก็มื้อนั้นก็ได้ไลฟ์สดอยู่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะแต้วก็บอกว่าให้ระวังศูนย์เด้อ ห้าเป็นไปได้50ห้ามมีศูนย์แต่ก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายที่แต้วบอกเนาะค่ะ ก็จ้างตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกตัวเลขของแต้วเนาะค่ะไปบอกเนาะค่ะก่อนแต้วสิเดินทางมา เพิ่นไปบอกเลขก็คือ มันมาตรงกับ <laughs> พอดี ตรงกับเลขที่แต้วจุดได้เนาะค่ะ
กับเลขธูปเนาะ
ตรงกับเลขธูปเนาะค่ะ เพิ่นไปบอกนั่นก็คือ053
053
053
ค่ะ แต่เลขของเฮาเพิ่นมาจุดได้หยังก็ 350
35 350
ค่ะอย่าลืมนะคะ3ตัวนี่ก็คือเฮ็ดให้แตกมาแล้วเนาะ
อืม ตรงกันเป๊ะเลยตัวนี้
จ้า
เลขที่เคยแตกสามตัวตัวนี้
แม่นค่ะเพิ่นไปบอก053เนาะค่ะ มาที่นี่เลขย้ายของแต้วเนาะค่ะ เพิ่นไปให้ก็คือ590
5 590
จ้ะ590เนาะค่ะ ค่ะกับ มาที่นี่สองตัวเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นไปให้ของตาเซตาจันของเฮาเพิ่นไปให้นั่นก็คือ96แต่แต้วเพิ่น <laughs> มาเหยียบมันถือ97 <laughs> จ้าเพิ่นไปให้96เด้อค่ะ ตาเซตาจันของเฮา เนาะค่ะเพิ่นไปให้ก็คืออันแต้วบอกไปว่าหั่นแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ทั้งบอกทั้งเมื่อย <laughs> เมื่อย FC เมื่อยแฮง ค่ะก็ให้เพิ่นจดเอาเนาะค่ะ
เพียงแนวทางเด้อครับ
ค่ะทุกอย่างก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพื่อล่ะเอาแนวมาจด
เขียนให้เบิ่ง
เอากระดาษเนาะค่ะเดี๋ยวสิ
ตัว มีกระดาษ สมุดอยู่ไหนเมื่อกี้นะที่เขียนตัวเลขน่ะ ให้น้องแต้วเขียนเลย
ก็ได้
อยู่น้องๆไม่เกี่ยว
ขอกระดานใหญ่ๆหน่อย
เอา ใครอยากเพี่น้องกล้องไหล
เออเบิ่นเนี่ยสำเนียงติ
อาจจะบ่
ได้วะ
ที่ครับ
ปากกายังไงวะมี
ปากกาใหญ่ๆมีของที่แก่นมีครับ
โอ้โห
จะเอาสีแดงหรือจะเอาสีน้ำเงินนี่ครับ เขียนชัดด้วยครับเขียนตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
โอ้เป็นอยู่ข้างหน้าเขาเนาะ
กระดาษเลยมีไหม
โอ้แสดงว่าบ่พร้อม
กระดาษก็มีครับ
แก่นคือบ่พร้อม
ฮะ
แก่นคือบ่พร้อม
3
350เนาะ อันนี้เป็นเลขถูกเนาะเลขถูกของเฮา
แต่ตัวนี้ก็หายไปแล้วครับเลขถูก
นี่อันตายายเพิ่นไปให้ ตาเซตาจันเพิ่นไปให้เนาะ
ตัวมาแล้วนะครับ
จังหวัดตันเร็ว
อันละบ่
5 3
อันเร็วแท้
350กับ053กับตัวเดียวกันต้น
แม่นค่ะ
350
ถูกกับอันนี้ตัวเดียวกันเลยค่ะ
จัน053
โอ้ยเมื่อยเมื่อยให้สิบ่เมื่อยปานนี้
เมื่อยเนาะแดดร้อน
ตัวเดียวกันเลยเนาะ
แม่นค่ะตัวเดียวกัน
053 350
แตกสามตัวมาแล้วเด้อ
ก็ไปบอก ตากับยายเนาะ ตัวใดก็คือว่า เมื่อยเมื่อยทั้งลืมเนี่ยก็9บ่ เอ้ย5 509เนาะแม่นบ่
590 590
เนาะ509 5
590ครับ
บ่แม่นอันนี้เด้ที่มันจำอันนี้ลางเที่ยมันเมื่อยเมื่อยเมื่อยมื้อนี้เป็นเมื่อยกว่าเก่า อันนี้ของยายไปบอก เลขมักในใจแต่คือมักเก่า
เป็นเก่ายัง
เลข มัก93
93
เด็กมักคือ93นะครับ
แม่นค่ะเลขมักคือ93
ตัวเดียวเลยมั้งครับ
เลขมันบ่ได้หลายตัวเนาะค่ะ FC 73
73
นี่ตัวมัก ถือตัวเหรอ
นี่แหละค่ะ
มาถือทางละ
โซ่โซ่ประเทศนี้
ฮ้อนฮ้อน
เอาโชว์โชว์โชว์
โซ่ประเทศนี้เพิ่นจะเป็นลมแล้ว
พี่น้องถ้าเบิ่งโดนแล้ว
ห้อง
สิเป็นลม
ผมจะเป็นลมแล้วตอนนี้
ครับยกขึ้นนิดนึงน้องแต้วยกขึ้นนิดนึง
ชัดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ชัดจะบะเชง
โอเค
จะบะเชง
เดี๋ยวหมุนเนาะค่ะเดี๋ยวหมุน
ค่อยๆหมุนจ้ะ
เอาเริ่มจากทางนี้ก่อนเอาท่านผู้ชมเอา
เลขธูปก็คือ350ตาเซตาจันไปบอก053
ครับ
ยายเนาะค่ะแล้วก็ หาเลขยายของแต้วเนาะค่ะเพิ่นไปให้590แล้วก็996
ครับ
96นี่คือของตาเซตาจันของเฮาเด้อ96ยายเพิ่นให้ตัวเดียวก็คือ 590ค่ะเลขมาของแต้วก็คือ93แล้วก็73ค่ะ
ครับ วงให้แน่เป็นหยังล่ะน้องแต้ววงบอก
ขอดให้แน่ขอดให้แน่
เอาไว้สุดท้ายก็ได้เอา
วงไหม
เอาไว้สุดท้ายเด้อ FC เพิ่นสิมาติดตาม
เจ้
เอาไว้
อ๋อเอาเดี๋ยว
จ้าเดี๋ยวค่อยๆเนาะค่ะ
หยุดนิดนึง
หยุดจึกเนาะค่ะ
จ้ะ หยุดจึก
ยุบเบรก
หยุดจึก
ABS โพ
จึกอ้าวโอ
หยุดจึก้เลย
หมุนทางโน้นด้วยครับเอาไปไหนเด้
เอาเนี่ยจักหน่อย
ครับ
อย่าลืมนะธูป350ตาเซตาจันไปบอก053เลขยายไปบอก590
ครับ
ค่ะเลขมักก็คือ93กับ73ค่ะ
ว้าว
ครับ
หมุนมานี่อีกนิดนึง
หยุดจึกนะคะ
หยุดเยอะ
จึก
เลขที่ออก
หมุนไปหลายๆทาง
เลขมัก เลขมัก
เลขที่ออกจะออก3ตัวตรงนี่แหละของแต้ว
แล้วเลขนี้เป็นชุดแรกเนาะน้อง
สามตัวตรงเด้อ
เป็นชุดแรกค่ะ
แต้ว เราจะมีโค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายค่ะจะมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะโค้งสุดท้ายอาจจะมีเพิ่มเติมตัวหนึ่งหรือ2ตัวเนาะค่ะเพราะว่า แต้วเป็นมือที่แต้ววงกลมให้เนาะค่ะ
ครับ
เอาละ
ถือผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ FC ทุกอย่างแต้วก็ขอให้เป็นแค่แนวทาง
เป็นเพียงแค่แนวทาง
ถ้ามันผิดมากก็คอมเมนต์ดีๆเนาะ
ผิดมากก็คอมเมนต์ให้ดีๆเนาะค่ะคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารัก
<laughs> อย่าว่ากันเนาะ เป็นแนวทาง
อย่าด่ามาทางนี้นิดนึงจ้ะ
เอาโค้งสุดท้ายน้องแต้ว มือไหน
โค้งสุดท้ายก็คือวันที่10
นัดพี่น้องบ่
14เนาะค่ะ
14
ค่ะเดี๋ยวจะบอกอีกเที่ยนึงเนาะค่ะแต้วจะ
เรื่องเวลาเนาะเรื่องเวลาบอกทีนึง
จ้ะ
อ๋อ
จะวงกลมให้ไหมมาคะน้องแต้ว
วันที่ 14เนาะจะวงกลมให้วันที่14เนาะ
14วงกลมนะครับ วงกลมจะมาที่นี่ไหมจะรู้ว่า
ก็บ่ทันได้ฮู้ค่ะเดี๋ยวไปทำบุญก่อน
เอ้ ยน้ำตาเซกินน้ำเลย
อ๋อ
เพราะว่าแต้วสิเดินสายบุญต่อไปเนาะค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะวงกลมที่ไหน
อีก9 วัด
9วัดค่ะ